สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้เราจะมาในการ์ด3กองตรงหน้ากันนะคะ ในหัวข้อนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากเจอคุณไหมนั่นเองนะคะ เจอในรูปแบบไหน อยากเจอหรือเปล่า เจอทำไม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอ เชื่อมั่นในไพ่ยิปซีสำหรับนี้เราเลือกการ์ดตรงหน้าได้เลยนะคะ 1ค่ะ 2ค่ะ 3ค่ะ เลือกเลยค่ะ ช่วงที่ขณะที่เราเลือกอยู่นะคะ ก็คิดถึงหน้าคนคนนี้ด้วยที่เขาเนี่ยยังอยากเจอคุณอยู่หรือเปล่า หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้นัดเจอกันแพลนเวลาวันที่ไปแล้วอะไรแบบนี้ ในใจคนคนนี้นะคะ อยากเจอคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ใครที่เลือกการ์ดใบที่1ใบนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลยว่าในใจเขาตอนนี้ ถามว่าเขาอยากเจอคุณไหมในช่วงเวลานี้ มีคุณหรือเขาไม่รู้นะที่แบบวุ่นวายอยู่กับการเดินทางมากๆ ไปนู่นไปนี่อาจจะทำงานก็ได้หรือเที่ยวก็ดีนะคะ ประมาณนั้นชอบในการเดินทางอะอะไรประมาณนี้หรือถึงคุณเขาเองก็เหอะ คือก่อนหน้านี้เคยอาจเจอกันในระยะ ของความสัมพันธ์ที่แบบเดินทางแล้วได้เจอกัน ไปเที่ยวแล้วได้เจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกว่าถูกตาต้องใจแล้วคลิกกันได้เจอได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็เองเขาหรือคุณนะคะ เป็นเขาเป็นคุณก็ได้ที่เดินทางอยู่นะคะ อยู่ในแบบอยู่กับรถเลยอะอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ค่อยได้มีเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ในใจเขาว่าอยากเจอคุณไหมในตอนนี้เขาเหมือนอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่แบบ ไม่พร้อมนะคะ มากๆ บางคนอาจจะ มัวแต่ทำงานเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยมโนเลยว่าจะเอ้ยได้บ้านได้ซื้อรถนู่นนี่นั่นอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือแบบมัวแต่แบบ ทำงานเก็บเงินอะจนไม่ได้มีเวลาว่าช่วงเนี้ยอยากเจอคุณไหมอะไรประมาณนี้เขาแทบไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนี้เลยนะคะ เพราะเหมือนกับคุณกับเขาอะถ้าได้คุยกันอยู่ก็เหมือนแบบ แยกกันอยู่ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเลย เพราะมัวแต่ เดินทางทำงาน เก็บเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ถึงยังไม่ได้เลิกกันนะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเลยก็นะคะ ประมาณนั้นเอง อาจจะได้เจอกันในแค่สื่อสารผ่านสื่อโซเชียลเอาอะไรประมาณเนี้ยแค่นั้น อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มการ์ดใบที่2คือการ์ดใบนี้นะคะ ใครที่เลือกการ์ดใบที่2ไว้ช่วงนี้คนคนนี้อยากเจอคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ถามว่าอยากเจอไหมบางคนเนี่ย ก็คิดถึงอะไร เก่าๆที่เคยคุยหยอกล้อกันหรือเล่นกันหรือแบบไปนู่นไปนี่ร่วมกันอะไรประมาณนี้ค่ะ เขายังนึกถึงช่วงเวลาอะไรแบบนั้นที่มีคุณกับเขาแค่สองคน ไปกันแค่สองคน ทำกันแค่สองคน อะไรประมาณนี้ค่ะ ยังนึกถึงอยู่และคิดถึงอยู่ตลอดเวลาเลย แม้ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน จะป่วย จะนอน จะอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะยังมีคุณอยู่ในฝัน หรืออยู่ในห้วงแห่งความคิด ความจำ ที่เขายังรู้สึกสำนึกถึงคุณได้ อะไรประมาณนี้นะคะ สองดาบก็เหมือนกับว่าตอนนี้ค่ะ เขาเองกับคุณเนี่ย หรือเปล่านะ อาจจะมีบางคนนะ ที่ทะเลาะกันไม่ลงรอยกันเลย มีแต่เรื่องจุกจิกกวนใจคุณกับเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ประมาณนี้ เมื่อจะคุยก็มีเรื่องให้ปะทะออกไปอีกแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ให้ระวังอารมณ์และคำพูดคุณด้วย แล้วความสัมพันธ์ที่อาจจะถึงขั้นบางคนอาจจะต้องจบกันลงไป อาจจะมีเรื่องที่จะการนอกใจก็ได้ เป็นคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นเขาก็ได้ แต่น่าจะเป็นของเขามากกว่านะ ที่อาจจะประชดแล้วทำโดยการที่แบบไม่ได้ไม่คุยอย่างเดียวอะอาจจะไปคุยกับคนอื่นจนถึงขั้นนอกใจกันนั่นเอง อันนี้ก็ให้ระวังถึงความสัมพันธ์ที่จะต้องแยกกันอยู่แล้วก็อาจจะต้องเลิกกันไปด้วย เพราะความนอกใจของเขานั่นเอง ให้ระวังด้วยนะคะ ให้ระวังปัญหาของการที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน จนแบบทำให้คุณน่ะ ไม่ใช่แค่รู้สึกว่าเขาห่าง รู้สึกว่าเขาหายนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาประชดแล้วถึงขั้นไปมีคนอื่นเลยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกองที่3ใบนี้กันเลย ว้าว ใบนี้ก็จะประมาณคิดมาก คิดเยอะ คิดนู่น คิดนี่ คิดจะทำยังไง <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ให้ดี ให้ work ให้คุณกับเขาอะค่ะ คือความสัมพันธ์เนี้ยจะไปต่อกันได้ ต้องทำยังไงอีก จะต้องเป็นยังไงอีก อะไรประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะขอให้ยืดหยุ่นกว่านี้ได้ไหม ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรประมาณนี้ มีความยืดหยุ่นต่อกันอะไรประมาณนี้ รวมถึงตัวเขาเองก็ด้วย เขาจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความยืดหยุ่น ในความสัมพันธ์เนี้ยให้มากขึ้น จากที่ไม่เคยคิดหรือคิดเยอะเนี่ย คิดจนแบบรู้สึกว่าใช่เลย ต้องทำอย่างนั้นแหละ แล้วมันน่าจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าคุณได้เจอเขาครั้งนี้ ก็จะเจอเขาในรูปแบบคนใหม่ อารมณ์ใหม่ นิสัยใหม่ ที่ เปลี่ยนไปจากเดิมมากๆ ที่คุณอาจจะไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้น จะทำแบบนั้น จะคิดแบบนี้อะไรประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะทำให้คุณเห็นเองว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ แล้วเขาดีขึ้นกว่าเดิม เขาจะกลับมา ในรูปแบบที่ทำให้คุณรู้สึกว้าว แล้วคิดว่าเขาใช่ โดยที่คุณจะไม่ไปมองหาคนอื่นอีก หรือคิดมากเรื่องของเขาอีกเลยนะคะ อันนี้ดีมาก ถ้าได้เจอคือครั้งนี้ก็ work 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 เลยล่ะ อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะอย่าลืมเช่นเคย ใครฟังแล้วตรงไม่ตรงก็คอมเมนต์มาได้ เลือก 1 2 3 และดูกันต่อไปว่าคนคนนี้คิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ